วันนี้ผมจะพาไปดูสถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ วันนี้เขื่อนอุบลรัตน์ก็จะเพิ่มการระบายน้ำเป็น ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร เนื่องจากปริมาณน้ำเต็มความจุอ่างไม่มีที่ว่างรับน้ำได้อีก ซึ่งวันนี้นะครับจะเพิ่มการระบายน้ำเป็น ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน หลังจากที่เมื่อวานได้ระบายน้ำ สิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร เนื่องจากปริมาณน้ำเต็มความจุอ่างหรือคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยความจุน้ำเต็มอ่างคือ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร ทั้งนี้จากอิทธิพลของพายุโกนเซิน เตี้ยนหมู่ และล่าสุดคือคมปาซุ ทำให้มีน้ำไหลเข้าเขื่อนเป็นจำนวนมาก ซึ่งเขื่อนอุบลรัตน์จำเป็นต้องระบายน้ำออกเพื่อให้มีความปลอดภัยกับตัวเขื่อน อย่างไรก็ตาม ถ้าจะเพิ่มการระบายเป็น ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน จะต้องได้รับความเห็นชอบจาก สาม หน่วยงานหลักก่อน คือสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติภาค สาม สำนักงานชลประทานที่ หก และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับผู้อาศัยอยู่ท้ายเขื่อน